สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนกันยายน คลิปนี้เรามาดูดวงรายเดือนกันต่อนะ แต่ว่าก่อนอ่านดวงสิ่งสำคัญคือต้องขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย ชื่นใจมากๆ บางคอมเมนต์รู้เลยนะว่ามาคอมเมนต์เพื่อต้องการให้กำลังใจจริงๆ ขอบคุณมาก ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านที่ดาวจรเท่านั้นนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะว่าสอดรับกับดาวจรในตอนนี้หรือเปล่า เราย้ำหลายครั้งนะว่าพื้นดวงเดิมสำคัญมากแล้วมันแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ส่วนคุณที่อยากรู้ว่าแล้วดวงเดิมดูอย่างไร เดี๋ยวท้ายคลิปเราขึ้นวิดีโอการดูพื้นดวงเดิมไว้ให้แล้วนะ สำหรับเดือนนี้ดาวประจำตัวของชาวพิจิกคือดาวอังคารยังอยู่ในภพปัตตนิดาวเป็นประและเป็นราชาโชค พอดาวประจำตัวของคุณไปอยู่ในภพปัตตนิก็ทำให้คุณมีเรื่องต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับปัตตนิคือฝั่งตรงข้ามอาจจะเป็นคนรักคู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้ามหรือเรื่องของคดีความแล้วแต่ว่าคุณจะเจอในแง่มุมไหนนะคือมันต้องมีคู่กรณีล่ะดาวเป็นประคือคุณจะมีไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองอาจจะต้องทำอะไรเพื่อคนอื่นเอาใจคนอื่นเกรงใจคนอื่นทำให้ไม่เป็นตัวของตัวเองนะ ดาวอังคารเป็นภพอริของคุณด้วยเพราะฉะนั้นคุณก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับปัตตนินี่แหละเวลาที่คุณมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นกรณีของคนรักคู่ครองหุ้นส่วน มีโอกาสที่คุณจะถูกเอาเปรียบหรือคุณต้องเข้าไปแก้ปัญหาต้องไปเหน็ดเหนื่อยเพราะคนเหล่านั้นราหูเจ้าเรือนพันธุอยู่ในภพอริ ถึงอังคารตัวคุณนะคุณก็จะมีปัญหากับคนในครอบครัวกับพี่กับน้องหรือว่ามีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการที่จะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถ อังคารเล็งลักเพราะฉะนั้นพิจิกช่วงนี้ต้องพึ่งตัวเองนะพอมีปัญหาเข้ามาก็ต้องแก้ไขด้วยตัวเองพึ่งคนอื่นยากแต่เอาจริงๆพิจิกไม่ค่อยอยากพึ่งคนอื่นนะ ชอบทำอะไรด้วยตัวของตัวคุณเองมากกว่า ดาวที่เป็นราชาโชคทำให้คุณยังเอาตัวรอดได้นะมีความสะดวกสบายมีความสุขสบายตามสมควรทีนี้อังคารเนี่ยไปจรร่วมกับมฤตยูพิจิกต้องระวังในเรื่องของอารมณ์เยอะๆคุณอาจจะมีความเครียดหัวร้อนง่ายหงุดหงิดง่ายแล้วก็อย่าประมาทในเรื่องของการเดินทางนะการใช้รถใช้ถนนเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆเจ็บเนื้อเจ็บตัว ใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบและระมัดระวังนะมีสติอยู่เสมอถ้าใครมีเวลานะพิจิกปฏิบัติธรรมสักนิดนึงนั่งสมาธิจะดีมากๆเลยนั่งอยู่กับบ้านนี่แหละเอาจิตอยู่กับลมหายใจนะไม่ต้องไปบูชาอะไรไม่ต้องไปวัดวาให้เสียเงินนะเพราะตอนนี้ก็อย่างที่รู้สถานการณ์ สมาธิ ธรรมจะช่วยให้คุณรอดปลอดภัยนะหนักก็เป็นเบาทำให้ชีวิตดีขึ้นด้วยส่วนอังคารกับมฤตยูด้านดีเขาก็มีนะคือคุณจะขยันแบบไม่มีปรีไม่มีขลุ่ยอยากทำอะไรก็ทำแต่ว่ามีความเข้มแข็งนะมุมานะเอาการเอางานเชื่อมั่นในตัวคุณเองคุณก็เอาด้านดีของดาวคู่นี้ไปใช้ ไพ่ยิปซีประจำตัวตนได้ไพ่ The Death หน้าไพ่อาจจะดูน่ากลัวนิดนึงแต่ว่าค่อนข้างตรงกับสถานการณ์ของพิจิกในช่วงนี้นะคุณอาจจะมีความโศกเศร้าผิดหวังบางอย่างลึกๆในใจอาจจะเป็นปัญหาที่คุณบอกใครไม่ได้แล้วก็ระวังในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยด้วยอีกความหมายหนึ่งของไพ่ The Death คือมันจบเพื่อเริ่มต้นนะอะไรที่ไม่ใช่ อะไรที่คุณเสียเวลามาเนิ่นนานแล้วให้คุณตัดใจอย่าไปจมอยู่กับปัญหามันเป็นการจบเพื่อการเริ่มต้นใหม่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างซึ่งคุณอย่าไปกลัวนะยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้นแล้วก็มองไปข้างหน้าจะดีกว่ามากเลย ในเรื่องของการงานอาทิตย์ดาวการงานเป็นเกษตรอยู่ในภพการงาน เรื่องงานของพิจิกยังมีความมั่นคงนะยังประสบความสำเร็จได้ใช้ความรู้ความสามารถ ประสบการณ์ของคุณจะพัฒนางานของคุณให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น งานจะทำชื่อเสียงให้อย่างน้อยก็ได้รับการยอมรับในฝีมือ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งส่วนคุณที่ตกงานนะมองหางานตอนช่วงนี้มีโอกาสได้งานนะ วันที่2กันยา ดาวศุกร์ ก็เข้าในภพการงานของคุณศุกร์กับอาทิตย์เขาเป็นดาวคู่สมพล ทำให้คุณจะได้ใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ใช้ทักษะพรสวรรค์เพื่อทำให้งานของคุณประสบความสำเร็จดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะคุณก็อาจจะได้เพื่อนร่วมงานคุณที่มองหาหุ้นส่วนใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้พบหุ้นส่วนคนร่วมงานที่มีความรู้ความสามารถมีโอกาสที่จะได้พบคนรักคู่ครองในแวดวงการทำงานของคุณด้วยนะ ศุกร์อีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ในภพการงานพิจิกก็จะมีปัญหาในเรื่องของงานได้เหมือนกันนะเรื่องจุกจิกจู้จี้ไม่เป็นเรื่องปัญหาที่ไม่น่าจะเป็นปัญหาอาจจะมีความขัดแย้งความไม่ลงตัวระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงานแล้ววันเดียวกันพุธก็เดินถอยหลังกลับมาที่ภพการงานพุธเป็นเรื่องของคำพูดเรื่องของเอกสารสัญญาพุธมาอยู่ในเรือนธาตุไฟต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะเพราะคำพูดคุณจะแรงคำพูดจะกดดันเอกสารสัญญาจะมีโอกาสผิดพลาดได้นะอาจจะต้องทบทวนการเจรจาเรื่องธุรกิจการงานที่คิดว่าจบแล้วนี่อาจจะต้องมีรอบ2รอบ3เรื่องงานของพิจิกอาจจะสะดุดอยู่บ้างนะในช่วงตั้งแต่วันที่2จนถึงวันที่16ที่พุธเขาพักองศาเดินกลับมาแต่พอวันที่17กันยาดาวพุธจะเดินหน้าในราศีสิงห์เรื่องงานของคุณ ก็จะดีขึ้นนะแล้ววันเดียวกันดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณก็เข้าภพลาภะศุกร์ก็ตามมาอีก พุธกับศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำทำให้คุณมีโอกาสดีในเรื่องของงานเข้ามาผู้ใหญ่ที่คุ้นเคยจะให้งานหรือว่าสนับสนุนคุณเรื่องงานนะอาจจะได้งานมาแบบง่ายๆดาวเป็นราชาโชคเนี่ยได้งานง่ายๆนะแต่ว่าดาวมหาจักรคือเหนื่อยแน่นอนเพราะฉะนั้นพิจิกนะถ้าคุณต้องบุกเบิกงานใหม่ๆเริ่มต้นใหม่อะไรอันเนี้ยดีนะหรือคุณอาจจะเอางานเก่ากลับมาทบทวนทำใหม่มีโชคจากผลงานเก่าๆที่คุณทำทิ้งเอาไว้แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้เพิ่มงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะการงานจะทำเงินให้พิจิกค่อนข้างมากในเดือนนี้นะสรุปเรื่องงานของพิจิกในเดือนกันยาถือว่ามีความก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองประสบความสำเร็จดีแล้วก็มีลาภผลเข้ามาจำนวนมาก ไพ่ยิปซีในด้านการงานได้ไพ่ The Temperance ในภาพคุณจะเห็นสายน้ำที่ถ่ายเทบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานย้ายแผนกย้ายบริษัทแต่ว่าคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นส่วนคุณที่จะเจรจาต่อรองเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์นะคุณต้องใช้ความประนีประนอมใช้ความนุ่มนวลนะน้ำเสียงเลือกพูดให้นุ่มนวลโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จมีสูง ในเรื่องของการเงินตอนนี้พฤหัสดาวการเงินของคุณไปเป็นเกษตรอยู่ในภพปุตตะ แต่ว่าพฤหัสพักองศาและพักค่อนข้างนานแต่ยังไงก็แล้วแต่ดาวเขายังเป็นเกษตรอยู่ในภพปุตตะซึ่งเป็นภพโชคลาภเนี่ยเป็นภพที่จะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาเรื่องการเงินของคุณในเดือนนี้ถือว่ายังดีนะยังไปได้เพียงแต่อาจจะได้เงินน้อยหน่อยหรือว่าเงินล่าช้าไม่เป็นไปตามเป้า แต่ว่ายังคงให้คุณกับคุณอยู่นะพฤหัสคุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภหรือว่าได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมจากผู้ใหญ่ ดาวพุธเจ้าเรือนลาภะดาวความสำเร็จของคุณก็ไปอยู่ในภพการงานเนี่ยเพราะฉะนั้นโชคเดือนนี้ของพิจิกส่วนมากนะจะมาจากเรื่องงานนะอาจจะมีงานใหม่มีงานเพิ่มงานจะทำเงินให้คุณนะ ไพ่ยิปซีประจำการเงินได้ไพ่ Eight of Cups เป็นไพ่ที่ดีมากนะในเรื่องของการเงินคุณจะเห็นว่ามีรูปมือยื่นออกมามันแปลว่าโอกาสเพราะฉะนั้นพิจิกในเรื่องของการเงินในเดือนนี้นะคุณจะได้รับโอกาสทางการเงินมีโอกาสที่คุณจะมีโชคลาภลอยได้เงินทองของมีค่าหรือแม้กระทั่งได้ปรับเงินเดือนนะเรียกว่าสุขสมหวังสมใจแน่นอนสำหรับการเงินของพิจิกในเดือนนี้ ในเรื่องของความรักดาวศุกร์ดาวคนรักคู่ครองมาอยู่ในภพการงานคนโสดมีโอกาสที่คุณจะได้พบรักในแวดวงการทำงานของคุณนะอาจจะเป็นม่ายมาก่อนก็ได้เพราะมีพุธมรณะมาร่วมด้วยนะเป็นม่ายผิดหวังอกหักในความรักมาก่อนได้หรือว่าคนรักเก่ากลับมาฟื้นฟูพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะ ทีนี้ระวังนิดนึงสำหรับคนโสดเพราะว่ามีทั้งพุธทั้งศุกร์ทั้งอาทิตย์ถึงกันเนี่ยต้องระวังความรักที่เรียกว่า one night stand หรือความรักชั่วข้ามคืนอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นดูให้ดีด้วยโดยเฉพาะคุณสาวๆนะมีอาทิตย์มาเป็นตัวเร่งอยู่ด้วย คุณที่มีครอบครัวอยู่แล้วระวังในเรื่องของความหงุดหงิดในเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนนะจะทำให้คุณมีอุบัติเหตุทางความรักได้เพราะว่าในภพปัตนิของคุณมีทั้งอังคารมีทั้งมฤตยูพิจิกอารมณ์ร้อนตอนเนี้ยนะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึง ไพ่ยิปซีด้านความรักได้ไพ่ Knight of Wands อัศวินไม้เท้านะไพ่นี่เตือนคุณในเรื่องของอารมณ์เลยเรื่องของความใจร้อนเลยคุณจะเห็นว่าม้าตะบึงบ่งบอกถึงความใจร้อนทำอะไรเร็วเพราะฉะนั้นคนที่มีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วนะระวังคุณจะมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันได้บ่อยๆใจเย็นๆใช้เหตุใช้ผลนะส่วนคนโสดมาที่ตะบึงเห็นไหมเวลาที่คุณไปชอบใครหรือใครมาชอบคุณเนี่ยเขาจะเอาเร็วเข้าว่า ประมาณว่ารักแท้ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานสาวๆระวังให้ดีนะคบกันปุ๊บปั๊บแล้วมีซัมซิ่งเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะผิดหวังเสียใจมากอยู่นะ แล้วก็ระวังอย่างที่บอกด้วยเรื่องของ one night stand นี่คือภาพรวมของชาวพิจิกในเดือนกันยายนขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า